ห้า
ห้า
เก้า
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 ไฮไลท์
ห้าเก้าหก
ไฮไลท์
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ช่องคนกับช้างให้ด้วยนะครับ
มาโฟนอีกแล้ว มาโฟนอีกแล้ว มาแล้วมาแล้วได้แน่เลย เห็นจังไดบ่ปูดีใจเนาะดีใจพี่น้องมายาม ดีใจมายามปูดีใจ
โทรศัพท์เรา ช่วยถามได้ไหม
ช่วยถามแน่เด็ดตัวไหน
ได้ตัวไหนเนาะ ดีใจคือไดเนาะว่าพี่
เอายามาปูสูบด้วย
ยายายาให้สูบไหมยาให้ปูสูบไหมเร็ว
อยากสูบยา
ก็ไม้หางแล้วหนู
มาขอโชคขอลาภไปแล้วครับ
พี่น้องมายาม
พี่น้องมายามมาหุง
มาหุงห่วม
เอายา
มาหุงมาตุ่มมา
เอายามา
มาห่มนี่เลย
มานิยม
เจ้าบ้านปูสูบยาสักยาสิลูกฮะ
โอ้สูบสูบปูยา
โอ้สูบสูบ
สูบสูบสูบ
โอ้ย
น้ำน้ำ
น้ำน้ำเด้อ โอ้ยเนาะปูแม่จะดีใจให้
เอาปู
ครับ
น้ำน้ำ
ดีใจดีใจ เออพี่น้องมายามหลาย
มาคนมาไปแล้วมาส้มเลย
แดงโอ้ย
ให้ลูกให้หลานได้
ได้หอดน้ำ
หามึงแม่เป็นมีหยังมันบ่
ครับผม ปูอย่างน้อยครับเนี่ยซื้ออย่างซื้อปูอย่างครับ
โอ้เสมาทองคำลูก
อ๋อปูเสมาทองคำเนาะ
มาทองคำ
เป็นร่างเป็นร่างทรงเป็นร่างทรงปู่เสเสมาทองคำนะครับ
กินน้ำน้ำแดง
น้ำแดงค่ะปูน้ำแดงค่ะ
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาตะกรุดรกช้างตะกรุดรกช้างเด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงท่านใดดวงไม่ดีดวงตกอยากถูกหวยเลยเบอร์ซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนแอดมินแนะนำเลยตะกรุดรกช้างบูชาดอกละสามร้อยห้าสิบบาทเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนหรือโทรมาได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า ภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างเส้นขนหางช้างรกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
แล้ววางไว้วางไว้
ค่ะค่ะวางไว้
ครับผมขอให้ทุกท่านได้โปรดพิจารณาตัวท่านนะครับผม โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ
โอ้เจ้าอยากโชคอยากลาภลูก
ลา
ครับ
วางเลยค่ะปู โชคลาภเนี่ย
โอ้ก็ให้เราได้ลูกเอ้ย
จ้า
โตโตอยู่น้ำไหบ่ปู่
ปูให้แล้วให้แล้วคือแล้วลูก
โอ้โตอยู่น้ำไหเนาะ
ตัวปูอยู่ในไหอยู่หลายตัว เอาตัวใหม่ได้ไหมนี่แบบเอาตัวแบบชัดๆอ่ะ ในไหหลายตัวมากปูลูกไม่มีเงินซื้อ เยอะเกิน
เอาน้ำปูบ่ละ
เอาน้ำปูนี่แหละปูบอกมาเลยหลายตัว
เอาเด็ดๆจักตัวหนึ่งนี่นะเนาะ
ตึงดูปูบ้านเฮาให้
วัดว่าจะได้เจริญ
ดังตึมดูอันใดเพิ่นก็ว่าบ้านซาดดังตัวมันนี่ให้ดังอันนี้ดัง
ครับผมเอามาเปิดปูขายลูกหลานนะปูเอ้ยโอ้ยสูบยาไม่ได้แสบนะปูเนาะ
ขออีกสักม้วนหน่อยบ่ลูก
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้ร่างทรงนะครับเข้ากระทันหันเลยนะครับผมนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็
รับแน่รับรับ
ดูนะครับว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกอันนี้นั่งต่อ
การสูบโตเดียวมันได้โตเดียวตะลูก
ปูเคยสูบกับใบตอง
เดียวเดียว
เอาไป
ได้สองตัว
ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเข้ามา
ไปหามันเมื่อคืนน่ะเกิดทอดมันอยากมันมาหาโอ้ยแซ่บเลยลูกเอ้ย
แสบก็ขอสามตัวเด้อปูเด้อแสบหลายก็ขอสามตัวแหละ
แซ่บแซ่บโอ้เอาเอาเอา
โอ้ยออกดังทวนทวน
โอ้แซ่บแซ่บปู
เอาดังทวน
บอกตรงๆหน่อยเด้อปู่เอ้ยลูกหลานงูลูกหลานแปลออกบ่ได้ได้บอกมาตรงๆโลด
ตีว่าเป็น
ตีบ่เป็นได้
ย่ายกลับถั่วปูเอ้ย
ปูก็มาอยู่นี่รู้แล้วล่ะลูกแปดร้อยสิบสามปี
แปดร้อยสิบสามปีบ่
แปดร้อยสิบสามแปดหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเออโทษทีโทษที
เดี๋ยวเลขเคลื่อนเลย
อันเลขเคลื่อนบ่อ่ามีสิทธิ์ลุ้น
แปดร้อยสิบสามแล้วให้ดิ
สิบสามอยู่แปด
หมูเจ้าอยากได้หยังน้ำปูแล้วลูก
สามตัวจ้า
สามตัวตรงๆ
สามตัวกับสองตัวนะปูเด้อ
มาไกลขนาดนี้
มาไกลกันนี้ต้องเอา
มาแต่ไกลนะครับเอาสามตัวตรงๆนะครับเอาทั้งบนทั้งล่างนะปูเอ้ยเอาทั้งบนทั้งล่างนะปู
ห้า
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 เก้า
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 ไฮไลท์
ห้าเก้าหก
ไฮไลท์
เก้าเนาะปูเนาะ
ห้าเก้าหก
ตัวเก้าเอาสองเอาสองตัว
ไปใส่ตัวเนี่ย
ล่างนะปู
ของเก่าเลยตัวเนี่ยปู
ปูสองตัวล่างนะ
โอ้ของเงินจากสิบสามบาทนะลูก
ปูของมันจากสิบสามบาทนะ
สิบสามบาทเอาตังครู่ตังครู่
สิบสามบาทนะครับสิบสามนะครับ
นี่หอด
ห้าเก้าหกแล้วครับคุณผู้ชมนะครับ
ห้าเก้า
ห้าเก้าหก
ห้าเก้าหก
สิบสามนะครับปูบอกว่าขอเลขสักสิบสามบาท
เหรียญสิบสามบาทเลย
สิบสามบาทครับสิบสามบาท
ขอเหรียญสิบสาม
สามเหรียญ
ปูขอเหรียญสิบสามเหรียญ
หมูเจ้าว่าจักบาทลูก
อันเหรียญสิบครับปู
เหรียญสิบ
ประมาณ
สิบ
หกบาท
หกบาท
โอ้หกสลึง
หมูจักบ่หกบาท
บ่ฮู้แล้ว
บ่ฮู้แล้ว
คนโบราณคือปู่เนาะ ว่าลูกหลานเกิดใหม่ก็บ่ฮู้แล้วปู่เอ้ย
เอาเจ้าว่าจักบาท
สามบาทแล้วครับปู่
สี่บาท
สี่บาทอ๋อ
อย่างแน่
นะครับปู่ให้เป็นปริศนานะครับท่านผู้ชมครับปริศนานะครับ
ปึกหนาปู่
เอาค้อนมาให้ปู่ดู
ห้อย
อย่าไป
ตีลูกหลาน
ตีลูกตีหลานตีเป็นเลขดีกว่า
ตีเป็นเลขนะปู่
หกสี่นะลูก
หกสี่
หกสี่โอ้สาธุสาธุสาธุ
สี่หกสี่
หกสี่นะครับ
หกสี่
หกสี่นะปู่เนาะ
หกสี่
สาธุสาธุ
สาธุสาธุนะ
นี่ล่ะค่ารถปู่
โอ้
สะโพกพวกคารถปูเนี่ย
ค่ารถกลับบ้านปู่ตัวเนี่ย
ค่ารถซ้ำนี่ก็ฮอด
ปูอยู่ใสเดี๋ยวนี้ปูอยู่ใส
ปู่ก็อยู่น้ำหมดเจ้าอยู่แล้ว
อ๋อ
ปู่ก็หัวงมงมอยู่ใส่หมดเจ้าอยู่หมูเจ้าก็บ่เบิ่งปู่จักหน่อยเนาะลูกเนาะ
แนมปู่อยู่ดอกเห็นปู่แนมหลายเที่ยอยู่
แม่นบ่ เจ้าก็บ่ยิ้มใส่ปู่
ยิ้มอยู่ปู่เอ้ย
เยี่ยมกับปูบ่เห็น
ว่าปู่เอ้ยลูกหลานมาเดินทางมาไกลหลายมื้อแล้ว ลูกหลานก็ขอโทษขออภัยแล้วปู่เด้อ ลูกหลานก็บ่ฮู้จัก
เก็บไว้ให้ปู่นะ เก็บไว้ให้ปู่นะ
ม้วนม้วนเจ๊ไปนะ
อืมเก็บไว้ให้ปูเนี่ย
ไม่เอาถามปู่อีกบ่ลูก
ถามยังอยาก
ปูจะให้
ถามเลยค่ะ
สี่
ปูอยากให้ทำอะไรเนาะปูอยากให้
ปู่บ่ทันอยากได้หยังดอกลูกเอ้ยปู่หรือตน ลูกหลาน ปู่อยากให้หาให้ลูกหลานมีกินมีใส่จักนิดๆหน่อยๆบ่ต้องกินหลายหรอกลูก กินหลายมันก็บ่ดีกินนิดๆหน่อยๆเอาลูกเอ้ย
หลานให้ลูกหลานจะเรื่องเรื่อง
มาอยู่นี่มาค้ำมาคู่ให้ลูกหลาน
ลูกหลานก็สิปฏิบัติเอาล่ะผู้ให้เฮ็ดจังไดลูกหลานก็สิปฏิบัติเฮ็ดหมด
เอาแค่นั้นนะลูกเนาะปู่ก็จะไปพักของปู่แล้ว
สาธุปูเด้อมาบอกปูจะให้กี่งวดปูจะให้กี่งวดเนี่ย ปูจะให้กี่งวด
ไปนะ
โอ้โอ้ บิน
บินบิน
นะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้ปู่มาเข้าทรงกระทันหันเลยนะครับอยู่ที่ไหนะครับผมที่ไหนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้สดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับท่านใดที่ตามเลขไหที่อยู่บ้านซาดนะครับผมเมื่อกี้มี นักเสี่ยงโชคนะครับมาพอดีแล้วเกิด ปู่เข้ากระทันหันนะครับผมแล้วก็บอกตัวเลขมาอย่างที่ทุกๆท่านเห็นในคลิปนะครับผมดูแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคนกับช้างด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปส่องไหอีกครั้งนะครับผมว่าไห จะเป็นตัวไหนนะครับผมไป นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมไหจะเป็นตัวนี้นะครับผมสำหรับปู่บอกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมไหจะเป็น เก้า หก ห้า หก สี่ หนึ่ง สาม เก้า หก ครับ นี่คือตัวเด่นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
ท่านนะครับผมที่เข้า
แปดหนึ่งสาม
นะครับที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
แปดหนึ่งสาม แล้วก็ หกสี่นะครับครับก็เป็นแนวทางนะครับให้กับผู้ที่เป็นช่องที่ติดตามทุกท่านนะครับได้นำไปเป็น ย้ำอีกทีนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าหากใครมีโชคมีดวงก็อาจจะมีโชคนะครับได้รับโชค ท่านที่ไม่มีโชค ก็ คงจะไม่ได้นะครับก็เป็นแนวทาง
อันนี้ก็เป็นกระดูกนะครับผมกระดูกอยู่ในไหนะครับ เป็นเศษกระดูกของคนโบราณที่อยู่ในไหนะครับผม ก็เห็นมีฟันด้วยนะครับ มีฟันด้วย
ทางนะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก แฟนช่องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้
โอเคครับคุณผู้ชมนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับคุณผู้ชมเฮงรวยๆนะครับอย่าลืม
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็เราจะ ยุติคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับท่านใดที่ มีโชคนะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมเบอร์ที่เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งให้นะครับผมหรือโทรมาได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า เบอร์แอดมินเองนะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ